สวัสดีครับมื้อนี้ก็กลับมาพบกับอีสานฮักถิ่นอีกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้ออกมาใส่เบ็ดครับ ออกมากับ อ่า อ้ายเพิ่นเปลี่ยนบรรยากาศครับมื้อนี้ ออกมาเปลี่ยนเหยื่อพร้อมละนี่ครับ มื้อนี้ไปหาซื้อเขียดได้มาแต่ ทางอำเภอศรีธาตุครับก็เลยมาลองใส่เหยื่อเขียดเบิ่งว่าสิส่งท้ายแล้วล่ะ เปลี่ยนฤดูกาลละว่าสิไปใส่บ่วงละ เมื่อวานก็ไปใส่บ่วงมาแล้วครับมื้อนี้ก็เลยลองมา ใส่เบ็ดเบิ่งนี่นะครับหมาย โอ้มีนกพร้อม ไม้มื้อนี้เขาเจ้าเอิ้นทางนี้ว่านาจานครับ เบ็ดก็สามสิบหลังได้เขียดประมาณ สามสิบโตนี่แหละครับก็เลยสิมาลองเบิ่งเนาะ เอ้า ไปใส่เบ็ดจักคราวกันครับเดี๋ยวมื้อแลงสิพามาลุ้นนำกัน สิมีปลาบ่ ไปย่างไปเบิ่งหมายก่อน ค่ำแล้วเดะออกมาค่ำคัก โอ้มันคือตัดหญ้าแปลนแท้บ่นะคันแท้ไหม เฮ็ดคันแท้งามแท้วะ โอ้ น้ำเหมาะอยู่ครับ คนก็บ่ทันได้เป็นตามา ร่วงปานใดดอกติเอ้าหมายงามเติบอยู่ครับ ขอตัวไปใส่เบ็ดก่อนพู้น นกก็หลายเดะเบิ่งบรรยากาศตอน แลงๆครับ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งครับ ฝูงนกก็บินกลับเมือบ้านบ่นกกลับรังบ่เขาเอิ้นพู้นน่ะ เห็นบ่ล่ะบุอยู่ไกลโพด เอาครับเดี๋ยวผมไปใส่เบ็ดก่อน มาครับบัดนี้ฮอดเวลายามเบ็ดแล้วครับตอนนี้ก็ เอ่อทุ่มครึ่งครับเดี๋ยวยามเบ็ดรอบแรกก่อน มาเบิ่งเบ็ดรอบแรกเป็นจั่งใด สิคือบ่ล่ะมื้อนี้ อื้อ เสียงอิหยังน้อโตนน้ำ ตามรถกบบ่ เสียงโดดน้ำเมื่อกี้นี่ครับแรงอยู่เดะ เสียงกบบ่หรือเสียงหยังเสียงกบล่ะมั้ง เบิ่งเบ็ดรอบแรกกันครับ คือบ่จักสิหมานบ่หมานดอกครับมื้อนี้ ลองเหยื่อเขียดเบิ่ง <coughs> คือบ่น้อไสล่ะ หลังแรกอยู่ไสล่ะ ตอนกลางวันนั่นปลาสวบ ปลาสวบดีอยู่ครับ มาเบิ่งหลังแรกครับ มันแม่นแล้วบ่อื้อ หลังแรก ถึงเข้าไปในป่าเลยครับโอ้แม่นอยู่แม่นอยู่ ขอหน่อยครับขอหน่อย หมานมาแล้ว หลังแรกตัวแรกเลยครับปลาค่อน้อย ลอยครับไปต่อ หลังที่สอง หลังที่สองนี่เขียดบ่เห็น เบ็ดก็บ่เห็น อีกระปู อีกระปูกินเขียดก็ได้บ่ โอ้ย อีกระปูก็หวงเลยเนาะบัดนี้ไปต่อครับไปต่อ หลังนี่คือโค้งลง จำพื้นได้ วาย แนวบ่อยากให้พ่อครับงู งูกินเขียดผมล่ะ ถ้างูโต ผู้โตเมียโอ้ยพุ่นน่ะ งูครับตัวนี้ โอ้ย โอ้ยยังไงล่ะบัดนี้ พุ่นน่ะ เบิ่งในพุ่นอื้อ ตัวใหญ่ครับ งูดังแหครับมึง เดี๋ยวเด้อ เฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิปลดได้บัดนี้เดี๋ยวปลดจะเข้านะครับปลดงูถิ่มเรียบร้อยแล้ว หลังนี้น่าจะถึกแล้วครับ ปลาหยังปลาค่อน้อย อ๋อ เอาเดี๋ยวปลดกัน ขึ้นมาได้บ่ล่ะ กินเลิกบ่บ่เลิกบ่เลิก ค่อน้อยครับช่อนเล็ก โอ้ยไม่แม่นกินเลิกบ่ล่ะ กินเลิกอีหลีครับ เอาเก็บเก็บตัวที่สอง ปลดปลาเรียบร้อยครับมันกินเลิกเมื่อกี้ได้ ตัดเลยในเบื้องหลังนี่กัน หลังนี่ เขียดก็เป็นจังซั่น ครับใส่มานี่เอาบ่ถูกโอ้ย มาครับวันนี้เบิ่งเบิ่งบรรยากาศยามเบ็ดตอนเช้าครับ เฮ้า เมื่อคืนนี่บ่ค่อยมันครับเมื่อคืนนี่ในป่าสองตัวปลาค่อน้อย มาลุ้นนำกันตอนเช้าว่าซั่น สิได้จักตัวบ่ ใช่ล่ะ เมื่อคืนก็พ้อ งูครับงู สองหลัง สองหลังหนึ่งพ้องู ตัดทิ่ม ยามมื้อเช้าคือบ่น้อ เอา เดี๋ยวก็ยังเห็นตัวเขียดคือเก่าอยู่เบื้องหลังนี่ครับจมเลย จมลงสิบ่แน่ใจว่าปลาหรืองูเด้อบัดนี้พุ่นน่ะป่าหญ้ามุ่นเบิด ผมแหยงอยู่ครับเมื่อคืนนี่ถูกงู อู้ เห็นตัวแล้วครับเมื่อกี้นี่ปลาปลา ปลาอยู่ปลาอยู่ โอ้มันงูมันงู โอ้ใส่ไงเลยครับตัวนี้ ใส่ไงใส่ไง อู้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 โอ้ยไง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ หาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา โอ้ มาแล้วครับบัดนี้ เหยื่อเขียดทำงานแล้ว คอใหญ่ใส่โล บ่ถึงโลก็ยังหน่อยครับตัวนี้ตัวใหญ่แห้ง เอ้าตัวแรกตอนเช้าครับ กินเลิก บ่ถึงโลก็ยังหน่อยครับเราเก็บก่อน เก็บเรียบร้อยครับไปต่อครับอืออือ หลังนี้มีอาการครับ ตัวใหญ่ซ้ำเลยล่ะ โอ้ปลาค่อน้อยครับปลาค่อน้อย ตัวที่สองครับนะเก็บก่อนครับมาเบื้องหลังต่อไป จม แต่ว่า น่าจะรุดแล้วครับ โอ้ยหลุดครับหลุดหลุดต่อครับไปต่อ หลังนี้มีติง เป็นป่างูโอ้ป่าอยู่ <laughs> พอติงูอะไรเมื่อคืนเนี่ยผมหลุด เป็นย่านๆนี่เลยบุ ขอหน่อยครับ เอามาอีกแล้ว ตัวที่สี่ครับตอนเช้า กินเลือกบ่ เอาเก็บก่อนเก็บก่อน ตัวที่สี่ครับเก็บข้อหน่อยครับมาเบื้องหลังนี่ครับ ผงงูเข้าปลาเลย เห็นแต่เขียดลอยอยู่โอ้ แมนนะครับแมนอยู่เดี๋ยวนี่ เลือกบ่ กินเลือกอีกแล้วครับเดี๋ยวเก็บก่อนครับตัวที่ห้าครับ พอครับเก็บเรียบร้อยแล้วมาเบื้องหลังนี่กัน เบ็ดจมเลยครับ นะจมน้ำเลยอยู่บ่ หลุดแล้วงูบ่ อ๋อแม่นหลุดครับบ่ติ่งนะ หลุดแล้วหลุดแล้ว เอายังอยู่โอ้เดี๋ยวว่ามันหลุดเนาะ พอหน่อยครับ นี่ หนึ่งเม็ดจมน้ำผมก็ว่ามันปลาค่อใหญ่ โอ้ย นี่ครับตัวที่หก ผมว่าปลาค่อใหญ่เนาะดึงเบ็ดจมน้ำเอาเก็บเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับ
ยามก่อนครับ
ใส่เบ็ดเอ่อ สามสิบหลังพอดี นะครับถ้าเบิ่งผลงานตอนเช้าครับเมื่อคืนนี้ได้สองตัวปลาค่อน้อยครับแต่ว่าตอนเช้านี่หมานอยู่ พี่ ตอนเช้าได้ปลาหกเจ็ดตัวครับ ตัวงามมีตัวงามเลย ประมาณสองโลกว่าครับ ทั้งหมดเด้ทั้งตอนเช้าตอน เลี้ยงครับก็ได้ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งโอ้ย เอา เหยื่อเขียดก็ถือว่า ผ่านแล้วครับซ้ำนี่ พี่ปลาตอนเช้าหมานแห้งอยู่ครับ โอเคครับสำหรับคลิปมาหาใส่เบ็ดเหยื่อเขียดคลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับเนาะสำหรับคลิปต่อไปสิไปหากินอิหยัง หรือว่าไปหากินอะไรสิทายเบิ่งใหม่นะครับเนาะ สวัสดีครับ